SAFE SAVE DRIVE SAFE SAVE DRIVE.
ครับสำหรับช่วง Test Drive วันนี้เราก็จะได้สัมผัสกับการไปทดลองขับ Mitsubishi Triton Athlete นะฮะโดยคุณแนะไปทดลองสัมผัสมาที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ครับ ครับก็ตัว Mitsubishi Triton ใหม่เนี่ยนะครับเราก็ได้ลองหลายเวอร์ชันนะครับตั้งแต่ตัว
อืม
Ultra นะครับเป็นยกสูงขับ2นะครับตอนนั้นก็ไปสระบุรีกันนะครับแล้วก็วิ่งทางเรียบทางออฟโรดไปในสนามทดสอบด้วยนะครับ
ครับ
อันนั้นเราก็ได้ลองก็ประทับใจกับเวอร์ชันใหม่นี้นะครับเป็นทั้ง mega frame เฟรมใหม่เลยมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นแต่ว่าน้ำหนักเบานะครับสัมผัสแรกที่เราเคยขับเนี่ยเราก็เอ๊ะมันนิ่งขึ้นนะครับรถคือเทียบกับตัวที่แล้วเนี่ยดีขึ้นเยอะรู้สึกได้นะครับ
อืม
ตัวเวอร์ชันของไททันรุ่นที่แล้วก่อนจะเปลี่ยนเป็นตัวใหม่เนี่ยเทียบเก่ากับใหม่เนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยว่าเอ้ยรถมันทำดีขึ้นนะครับขับดีขึ้นพวงมาลัยตัว Ultra เนี่ยยังเป็น power ใช้น้ำมันไฮดรอลิกอยู่นะครับแต่ว่าตัว
อืม
Athlete เนี่ยจะเป็นตัวเดียวที่มีพวงมาลัยไฟฟ้านะครับเป็นผ่อนแรงด้วยไฟฟ้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงดีขึ้นหรือสู้ตัว Ultra ได้ไหมนะครับเรื่องเกี่ยวกับพวงมาลัยนะครับคือเราไปดูตั้งแต่เปิดตัว
อืม
World Premiere นะครับแล้วก็ตัวนี้เพิ่งออกมาเมื่อต้นปีทั้งเพิ่งประกาศราคากันนะครับ
ไอ้ คำว่า Athlete ของเราเนี่ยคือเป็นรุ่นที่ใส่ชุดแต่งใช่ไหมคุณแนะ
ใช่ คือเป็นรุ่นท็อปของตัวนี้ไททันแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ที่
ไททัน
2.4 และมี twin turbo นะครับเทอร์โบ 2ตัว
อืม ถ้าไม่มี Athlete ก็ไม่มี 2.4 เทอร์โบ
ใช่ไม่มี คือตัว Ultra นี่แค่ 184 แรงม้าพอ
ครับ
Athlete เนี่ยมันมีขับ 2 กับ 4 แล้วก็เป็นตัวที่
อืม
204 แรงม้าทั้งหมดเลยนะ
อืม
Athlete นี่เป็น 204 แรงม้าหมดนะครับแต่ว่ามีแยกว่าขับ
อืม
2 กับ 4 เท่านั้นเองนะครับ
ตัวถังเป็น4ประตูหมด
ใช่
อืม
4ประตูนะครับเป็นยกสูงด้วยนะครับ สูงจากพื้นประมาณ
ครับ
222 มิลนะครับใต้ท้องนะ
อืม
ก็ลุยได้ คือรถที่พร้อมลุยนะ
อย่างนี้ผมจะเรียกง่ายๆว่าเป็นรุ่น ยกสูงใส่ชุดแต่ง
full option นะ ครับ
อ่าฮะ
แต่ชุดแต่งคือตัวนี้เขาเบาะเบอร์สีส้มอะไร แล้วก็กระจังหน้าเป็นสี
ครับ
เดียวกับตัวรถอะไรนะครับ คือแต่งมาทั้งคันเนี่ยสวยงามแล้วก็มีโป่งเปิงอะไรเงี้ยคือมันเป็นรุ่นที่พิเศษนะ
อืม
Athlete นี่คือตัวท็อปของเวอร์ชันนี้แหละของไททันผมก็ติดตามมานานแล้วนะเขาก็จะทยอยออกมาเรื่อยๆว่าเออเป็น
อืม
Ultra เป็นบางทีก็ไปขับที่สนามหนองคล้อนะที่มีสนามคล้ายๆสนามให้เราลองออฟโรดเล็กๆ แล้วก็ขับกันนะครับ ตัวนี้ Athlete เนี่ยตอนนั้นเขาไปโชว์นะแต่ไม่ใครเคยขับมาขับกันที่ไปเชียงใหม่นี่นะครับทริปแรกก็ไปตากกันก่อน
ครับ
แล้วก็มาส่งรถให้จากเชียงใหม่ขึ้นไปถึงป่าสนวัดจันทร์นะครับ
อืมฮึ
ก็ที่ว่าเจออุณหภูมิต่ำๆเนี่ยคือที่ป่าสนวัดจันทร์นะครับ
อืมฮึ
รถคันนี้ก็ความสวยงามผมว่าดีขึ้นนะ แล้วเราคุ้นตาแล้วด้วยนะครับ เหมือนตอนที่เปิดตัวครั้งแรกเนี่ย เอ๊ะเรามาดูไม่ค่อยลงตัวนี่เราก็เห็นหน้าตาของตัวไททันใหม่เนี่ยค่อนข้างคุ้นตา เออมันดีขึ้นนะ มันก็มีทรวดทรงที่แมนขึ้น มีกล้ามที่โป่งเปิง มีกระจังหน้าที่แต่ง พอได้แต่งแล้ว Athlete นี่ก็ดูดีขึ้นเยอะนะครับ
ผมเองก็ยอมรับนะตอนเห็นครั้งแรกที่เปิดตัว
ตกใจนะ
ดูมัน
เหมือน
ครึ่งครึ่งกลางๆเออ
รถถังรถมันก็จะสไตล์อเมริกันนั่นแหละนะครับแต่ว่ามันยังดูไม่ค่อยลงตัว แต่พอดูคุ้นๆตาแล้วก็พอเป็น
<laughs>
Athlete เนี่ยผมว่าโอเคแล้วเพราะว่ามันมีการตกแต่งสีสีได้ช่วยได้เยอะกระจังหน้าก็เป็นสีเดียวกับตัวรถได้ดู
อืม ครับ
soft ลงนะครับ แล้วก็การตกแต่งใช้ล้อ
อืม
18 แล้วก็มีโป่งมีเปิงมีชุดแต่งต่างๆ ดูเข้าท่าขึ้นเยอะนะครับ
มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกไงว่าคุณนะอยากจะเห็นปาเจโร่สปอร์ตใหม่มันหน้าตาเป็นยังไง
ใช่ๆก็คงจะสไตล์นี้แต่ว่ามันไม่รู้จะไปแนวไหน มันจะลงตัวขนาดไหน เดี๋ยวต้องรอกันไปนะครับ
อืม
ตัวนี้ก็ 470 นิวตันนะครับและมีโหมดให้เลือก 7 โหมดเลยนะครับโหมดขับขี่ที่มีทั้ง mud ทั้งวิ่งบนกรวดวิ่งบนหิมะวิ่งอะไรก็ปรับได้ขณะที่เราใช้ขับ4นะครับแล้วก็ไปกันแล้วก็ออกจากเชียงใหม่ช่วงเกือบเที่ยงแล้วนะครับใกล้ๆเที่ยงแล้วเราก็ไปทานข้าวกันแล้วก็คราวนี้ลุยยาวนะครับถึงวิ่งทางเส้นแม่ริมจากเชียงใหม่ไปแม่ริมแล้วก็ห้วยตึงเท่าแล้วก็ไปถึงป่าสนวัดจันทร์นะครับระยะทางไม่เยอะประมาณ150โลก็ประมาณกรุงเทพพัทยาเนี่ยแต่ก็วิ่งกัน
อืม ครับ
4-5 ชั่วโมงนะครับเพราะว่าเป็นไปด้วยโค้งเลยนะครับโค้งขึ้นเขาอากาศก็เย็นขึ้นเรื่อยๆนะครับไปทางเดียวกับปายแต่ว่าเรามีแยกซ้ายออกไปทางป่าสนวัดจันทร์นะครับก็ใช้เวลากันเกือบครึ่งวันนะครับไปถึงที่พักแล้วก็ได้ถ่ายรูปได้รีวิวกันนิดหน่อยนะครับแล้วก็ค้างคืนหนึ่งและเช้าก็ไปถ่ายรูปกันที่เป็นคล้ายทะเลสาบนะครับขากลับนี่เขาขับทางสะเมิงหนองหางดงนะครับแล้วกลับมาเชียงใหม่เร็วขึ้นหน่อยประมาณ4ชั่วโมงนะครับตัวรถนะครับเท่าที่ขับดูนะครับผมว่าดีนะจุดที่ผมชอบนี่คือการเก็บเสียงภายในเนี่ยเก็บเสียงดีมากนะครับคือเสียงเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยไม่ได้ยินเลยเหมือนอารมณ์เดียวกับรถยนต์เบนซินเลยนะครับแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยที่เล่าให้ฟังว่าเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยผมว่ากำลังดีเลยนะข้อดีของพวงมาลัยตัวนี้คืออัตราทดเนี่ยเขาลดจาก
อืมฮึ ครับ อืม
3.7 lock to lock นะครับเป็น 3.3 อัตราทดมันจะไวขึ้นมันก็จะตอบสนองได้เร็วขึ้นพวงมาลัยมันจะแค่สปอร์ตขึ้นมันไม่ต้องหมุนไม่ต้องระยะฟรีเยอะๆนะพอขึ้นเขาเนี่ยเรารู้เลยว่าเอ้ยพวงมาลัยมันค่อนข้างคมนะครับแล้วก็ไฟฟ้า
ครับ ถ้าภาษาเราก็ตึงขึ้นนะ
ตึงขึ้นแบบสปอร์ตแบบหมุนนิดนึงก็ไปแล้วบางท่านอาจจะว่ามันวอกแวกแต่ว่ามันไม่ถึงกับขนาดนั้นนะมันสปอร์ตแต่ว่าไม่ได้สปอร์ตจ๋าเหมือนรถแข่งอะไรก็มันค่อนข้างจะตอบสนองที่ขับสนุกกันนะครับแล้วก็มีไฟฟ้าด้วยก็ทำให้เราผ่อนแรงไปได้เยอะเฟรมเป็นเฟรม
อา ครับ อืม
mega frame นี่ก็ค่อนข้างมั่นคงนะขับได้ดีเลยการเข้าโค้งนี่ผมว่าขับสนุกเลยนะถ้าที่ผมเจอเนี่ยขับทั้งไปทั้งกลับเนี่ยเจอโค้งไม่รู้เท่าไหร่เลยนะเป็นหลายร้อยโค้งเลยแหละและขับกัน3คนผลัดกันขับเนี่ยมันต้องเป็นทั้งผู้โดยสารทั้งคนขับด้วยนะครับก็ขับสนุกนะเป็นรถที่ขับสนุกช่วงล่างผมว่าเซ็ตกำลังดีคือว่าไม่แข็งไปไม่อ่อนไปคือกระบะในส่วนมากก็จะเซ็ตเพื่อบรรทุกด้วยมันก็เลยต้องพอนั่งน้อยๆมันจะเด้งนะครับนั่งเยอะๆมันถึงจะนิ่มตอนนี้เขารู้แล้วว่ารถพวกนี้ไม่ได้ขนของเยอะไม่ได้ใช้งานเยอะอย่างมากก็เป็นเต็นท์อุปกรณ์ไปแคมปิ้งอะไรเงี้ยส่วนตัวเหมือนอารมณ์เดียวกับ
ครับ
SUV นะครับแต่ว่าไม่ต้องขนของเยอะเขาก็เลยเซ็ตไม่ต้องน้ำหนักเยอะละการเข้าโค้งก็ดีนะครับตอนนั้นผมเข้าโค้งเนี่ยผมใช้4
อือฮึ
High นะครับมันมีโหมดให้เหลือเป็นตัวขับ2ขับ4 High LC
ครับ
ขับ 4 LC และขับ LLC นะครับมีหลายรูปแบบก็ขับ 2 ก็ปกตินะครับแต่ขับ4 High เนี่ยมันปกติทางแห้งเนี่ยมันจะเป็นล่าง 40 หลัง 60 พอทางลื่นๆเนี่ยจะเป็น 50 50 นะครับ
อืม
ก็เราใช้ 4L โอ้ดีมากนะผมที่แรกเข้าโค้งก็น่าแต่พอเป็น4 High เนี่ยแจ๋วมากแบบเข้าโค้งหัวมันจิกเข้าไปเนี่ยขับง่ายขึ้นเยอะนะครับช่วยได้เยอะเลยนะผมก็ขอแนะนำเลยนะถ้าเผื่อท่านที่ใช้รถขับ4เนี่ยพอโค้งเยอะๆเนี่ยมันไม่ต้องลุยหรอกทางเรียบๆเนี่ยคุณได้ใช้แน่ขนาดฝนไม่ตกคุณก็ใช้เลยข้อเสียก็คือกินน้ำมันมากขึ้นหน่อยแต่ว่าการขับเนี่ยคุณปลอดภัยขึ้นนะครับแล้วก็เข้าโค้งได้มั่นคงและคมเลย
เหมือนกับพวกรถสปอร์ตซุปเปอร์คาร์ใช่ไหมอา
ขับ 4 ขับ4ทั้งหลายเนี่ยมันก็จิกจิกเข้าโค้งดีทำให้เรามันมั่นคงขึ้นนะครับเครื่องยนต์ก็ตอบสนองดีนะเครื่องยนต์ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเทอร์โบคู่เป็นเทอร์โบที่2 stage คือขนาด2ตัวอาการ lag ค่อนข้างน้อยนะผมแทบไม่ค่อยเจอเลยเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์6จังหวะออโต้นะมันต่อเนื่องกับเครื่องยนต์ดีมากนะครับตัวนี้ smooth มากการเปลี่ยนเกียร์นุ่มไปเลยนะครับเกียร์มันอัตราทดจะเยอะหน่อยแล้วก็ smooth มากค่อนข้างจะนุ่มนวลนะครับแล้วก็การกินน้ำมันเนี่ยตอนวิ่งเชิวๆทางเรียบๆตรงๆเนี่ยผมทำได้ถึง 18 นะ
อืมฮึ
วิ่งแบบไม่ต้องเค้นนะ ไม่ต้องแบบตั้งใจขับอะไรนะขับสบายๆแบบปกติที่ใช้งานปกติ แต่ว่าเป็นทางตรงและใช้ความเร็วสัก 90 100หนึ่งเนี่ยทำได้ 18 เลยนะครับ
ครับ
แต่ว่าช่วงขึ้นเขาลงเขาขับโค้งไปโค้งมาโหดๆเนี่ยก็ยัง 10 กิโลเมตรต่อลิตรนะน้ำมันดีเซลเนี่ยก็ถือว่าประหยัดนะครับตอนนั้นใช้แรงค่อนข้างเยอะแล้วเราวิ่งกันเร็ววิ่งกันเร็วตลอดทางเลย
อืมฮึ
โค้งเคิร์งนี่วิ่งสายเต็มนะเราก็วิ่งได้ 10 กิโลลิตร ก็ถือว่าโอ้โหผมก็พอใจแล้วผมนึกว่ามันน่าจะสัก7ด้วยซ้ำนะเพราะว่าเราวิ่งกันเร็วแล้วโค้งแล้วก็นั่งกัน 3 คน แล้วเราใช้ขับ4 high ตลอด ตัวนี้ก็มีพวกอุปกรณ์ครบนะมีพวก Adaptive Cruise Control ไฟหน้าเปิดอัตโนมัติด้วยแล้วไฟสูงเนี่ยพอเวลา auto พอเห็นหน้าโล่งๆแล้วไม่มีรถเนี่ยเขาก็เปิดให้อะไรแบบอารมณ์รถเก๋งแหละนะ
Auto ครับ อืมฮึ
ผมว่าการขับเนี่ยผมบอกได้เลยนะ เป็น SUV ไปแล้ว อารมณ์เดียวกับ SUV แล้วไม่ใช่ปิกอัพแหละ ความนุ่มนวลความสะดวกสบายแล้วหน้าปัดหน้าเปิดสวยงาม ภายในสวยงามมากนะครับ มีตัดเส้นมีอะไรก็ค่อนข้างหรู
โอ้ ภายใน ที่ผมเห็นเนี่ยจากในภาพเนี่ยคุณนะ <chuckles> บึกบึนมากนะพวกหน้าปงหน้าปัดโอ้โหแผงข้างประตูนี่แบบ
ครับ ใช่ ผมว่าโอเคแล้วก็ ตรงแผงหน้าปัด
อืม
หน้าคนขับนี่ก็ประมาณ7นิ้วแล้วก็เป็นแค่กราฟิกละสวยนะครับเป็น
อืมแต่ก็ยังดีนะที่เขาไม่ได้เป็นแบบพวกรถไฮเทคไฟฟ้าสมัยใหม่
ใช่
ที่เอาไอ้พวกแอร์เออต่างๆไปรวมไว้ในจอ
ใช่ฮะ
อันนี้แยกมาต่างหาก
ก็ปกติใช้งานง่ายก็ปรับแอร์หนาวแอร์แบบร้อนหนาวอะไรก็ปรับแบบทั่วไปนะครับไม่ยากแล้วก็มีระบบ
อืม
Adaptive Cruise Control ที่ตั้งระยะได้นะครับที่มันสามารถที่จะปรับตามคันหน้านะครับ
ครับ อืม
ด้านหน้ายังเป็น MacPherson strut นะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นแหนบเซ็ตมาดีผมขอชมเลยว่าช่วงล่างนี่เซ็ตมากำลังดีไม่ตึงไปไม่นุ่มเกินไปนะครับแล้วก็
อืมฮึ
ขับช่วงโค้งๆเนี่ยเรารู้เลยว่ามันก็ให้ตัวที่นั่งสบายแล้วก็ไม่ตึงตังนะก็ขับนุ่มนวลเกียร์นี่ก็6จังหวะก็ smooth ดีนะครับเกียร์ก็แต่ตอนช่วงลงเขาผมก็ใช้ change เกียร์ช่วยเพื่อลดภาระเบรกนะครับไม่ให้มันเบรกมันร้อนแล้วก็ใช้ดึงๆก็โอเคนะเรียบร้อยดีเพียงแต่ว่ามันไม่มี
อืม
paddle shift ก็มีคนถามในห้องประชุมมันก่อนขับที่ว่าเป็นยังไงไม่มี
ครับ
paddle shift บอกว่าเมืองนอกไม่มีนะคือมาตรฐานเดียวกับเมืองนอกรถส่งออกเลยมีแค่บางอย่างที่เพิ่มเข้ามาในเมืองไทยคือไอตัวชาร์จ
อืม
วาง wireless charge เนี่ยมันไม่มีแค่นั้นเองบางตัวที่เพิ่มเข้ามาสำหรับเมืองไทยเพราะเมืองนอกไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยนะ
Wireless Charge หรือ เปล่าอา ครับ
มีน้อยมากถ้าจะเกิน 90% เนี่ยรถเหมือนกันไม่ต้องห่วงเลยว่ารถเมืองนอกดีกว่ารถเมืองไทยบางรุ่นเนี่ยต่างกันเยอะเราต้องไปซื้ออุปกรณ์จากรถเมืองนอกมาติดตั้งเพิ่มอะไรเงี้ยแต่ว่าเนี่ยถ้าจะเหมือนกันเลยนะครับมีบางอย่างที่ว่าตลาดเมืองไทยชอบตัวนี้ก็ใส่เข้ามาน้อยมากนะครับผมว่าไม่น่าเกิน
อืม อืม ครับ
5% นะช่วงล่างช่วงเรื่องล้อเริ่มเหมือนกันหมดช่วงล่างเซ็ตเหมือนกันขับมาก็ค่อนข้างสนุกเลยแหละแต่คนนั่งก็สบายกว้างขวางดีเบาะหลังก็ปรับไม่ได้นะแต่ว่ามันองศาเนี่ยมันให้หลังเราเอนนิดหน่อยนิดหน่อยไม่หลังตรงเกินไปก็โอเคแอร์ด้านหลังเขาก็จะติดตัวดึงเป็นคล้ายๆ
กำลังดีนะ ครับ
blower
อืม
ดึงแอร์จากข้างหน้ามาช่วยให้คนนั่งหลังเย็นสบายนะเพราะว่าแอร์ด้านหน้าอาจจะไม่ถึงเขาไม่ได้ใช้เป็นท่อมันที่ออกตรงคอนโซลกลางนะเขาจะเป็นแบบหลังคา
อืมอืม อืม วิ่งมาบนหลังคา
ดูดอากาศเย็นขึ้นผ่านสายตรงหลังคาแค่เพื่อไฟอย่างเงี้ยแหละก็ดูดแล้วไปพ่นให้คนข้างหลังให้เย็นขึ้นก็โอเคนะ
อา ครับ อืม ไอ้กำลังเครื่องนี่เป็นไงคุณ Hat เท่าที่ได้ลองสัมผัส
โอ้ดีครับดีถือว่ามันก็ไม่ได้ว่ารถที่แรงมากมายนะแต่ว่ากำลังเนี่ยดี
อืม ครับ
แรงบิดนี่470ม้าเนี่ยในตอนขึ้นเขาตอนอะไรเนี่ยเหลือเฟือนะ
นิวตันเมตร 170นิวตันเมตรอา
ฮะ 4 นิวตันเมตรครับเพราะว่าสังเกตดูได้เลยเพราะว่าเราขึ้นเขาเนี่ยเจอรถของคนทั่วไปที่ใช้งานเนี่ยเราก็โอ้โหเราก็พยายามจะแซงกำลังเราเยอะแต่ว่าเขาก็ไปได้แค่นั้นไงเขาก็ไปจนแบบเราก็
ครับ อืม อา <laughs>
รถเราเหลือเฟือเลยนะดูเทียบแล้วเนี่ยรถเราอะยิ่งเราขับสี่ด้วยเนี่ยการเกาะถนนการอะไรเนี่ยมันไปได้แรงมันเหลือเฟือนะครับถ้าเบื่อใช้ประเภทนี้ถ้าคุณอยู่ต่างจังหวัดแล้วต้องขึ้นเขาต้องอะไรเงี้ยผมแนะนำถ้าวิ่งในเมืองเนี่ยอาจจะรถมันขนาดใหญ่นะครับมันใหญ่กว่าตัวเดิมเยอะอาจจะไม่คล่องตัวแต่ว่าถ้าอยู่ต่างจังหวัดต้องลุยต้องลุกลังขึ้นเขาต้องขนของเนี่ยมันกระบะที่น่าใช้คือ
ครับ ครับ อืม
SUV ก็คงเอาไม่อยู่เหมือนกันเพราะว่าถ้าเผื่อเป็นทางทุรกันดารเนี่ยมันต้องใส่รถอะไรพวกนี้นะครับ SUV ก็มันไม่ได้สร้างมาเพื่อลุยขนาดนี้นะครับแต่นี่ไปได้นะรถมันก็ลุยพอสมควรเลยที่ก่อนหน้านั้นเขาก็ไปตากกันมาเห็นที่เขารีวิวกันนะครับโอ้โหทางก็โหดพอสมควรนะครับเขาก็ผ่านมาได้หมดและช่วงล่างตัวถังเนี่ยยกสูงจากพื้นก็ช่วยได้เยอะนะครับของผมนี่แทบยังไม่มีทางลูกรังแต่ว่าได้เข้าโค้งไม่มีทางลุยๆให้ลุยกันแต่ว่าเป็นทางเรียบแต่ว่าเข้าโค้งขึ้นเขานะก็ได้ test เรื่องแรงพละกำลังที่ขึ้นเขาแล้วก็เรื่องของช่วงล่างเรื่องของระบบตัวช่วยต่างๆระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยช่วยเห็นชัดนะตัวนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยเส้นทางที่ผมไปทดสอบเนี่ยก็เห็นว่ามันขับได้ดีแล้วก็นิ่งควบคุมง่ายแล้วก็ไม่น่ากลัวนะจิกจิกเข้าโค้งอะไรก็ขับกันเร็วอ่ะวันนั้นขับกันเต็มที่เหมือนกันมันจะเย็นแล้วนะครับแล้วก็ทำเวลากันวันนั้นก็มีรถต้องแซงหลายช่วงเหมือนกันเพราะมีรถบรรทุกรถอะไรแล้วก็มีรถนำที่นำไปแล้วเราก็ใช้กำลังที่แซงก็ขับปลอดภัยกันดีนะครับโดยรวมๆแล้วก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้นะทั้งยนต์ใหม่เฟรมใหม่
ครับ อืม
body ภายในภายนอกเป็นยุคใหม่ของไททันนะครับไททันนะครับ
ไททัน ในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยที่เปิดตัวมาไททัน204แรงม้านี่ยังไม่มีวางจำหน่ายใช่ไหมครับเพิ่งเอามา
จังให้เขาเพิ่งเปิดราคามาหลังปีใหม่นี่แหละครับแล้วก็เริ่มวางจำหน่ายแล้วแล้วก็ให้มาทดสอบกันนะครับ
อืม อืม
ก็ตอนนี้ก็ไปชมได้นะครับตามโชว์รูมตอนทดสอบเนี่ยมี5ทริปประมาณ5ทริปก็หลังจากนั้นผู้บริโภคคงได้รับข่าวกันและคงไปลองกันที่โชว์รูมนะตัวขับ2เนี่ยราคา
อืม
1,125,000 นะครับ
ครับ
แต่ส่วนตัว 4 wheel ที่ full option เนี่ย1.3 ล้านทอน 2,000 ลุยๆนะก็ใช้ตัวนี้คุ้มเพราะว่ามันมีระบบที่เยอะมากมีระบบช่วยขับขี่ใน7โหมดเลยแล้วก็มีพวกตัว
ครับ
4 wheel 4 high 4 low อะไรเนี่ยมีเยอะแยะนะครับไปได้กับทุกที่ที่คุณต้องการแหละมันก็ไปได้เยอะแล้วก็กำลังเครื่องดีช่วงล่างดีนะครับยางที่เราใช้ก็ยังไม่ all terrain นะยังเป็น radial ที่เล่นทางเรียบก็ยังพอไปได้แต่ถ้าเผื่อคุณจะลุยก็คืออาจจะเป็นเปลี่ยนยางเป็น all terrain นะครับหรือยาง
ครับ
mud อะไรเงี้ยถ้าโหดๆหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าวิ่งใช้งานทั่วไปแบบที่ทุกท่านใช้กันเนี่ยเป็นยางนี้ก็ยังพอได้พอเน้นทางเรียบนะครับยางก็เน้นทางเรียบแล้วก็ทำให้เสียงเงียบด้วยแล้วก็นุ่มนวลนะครับแต่ถ้า all terrain ก็ใจจะบึกบึนหน่อยที่วิ่งทางทุรกันดารได้ทนขึ้นแล้วก็มีดอกขึ้นมานิดหน่อยให้ลุยได้นะครับถือว่าเป็นรถที่ผมก็ประทับใจนะเป็นปิกอัพคันหนึ่งที่ขับแล้วมันก็น่าใช้ถ้าเผื่อเราอยู่ต่างจังหวัดเราคงซื้อใช้นะครับมันก็ให้ครบแล้วก็มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ที่อยู่ต่างจังหวัดนอกเมืองที่ต้องลุยต้องขึ้นเขาต้องมีทางลูกรังต้องโหดๆหน่อยนะมันก็จะทนกับรถเก๋งทนกับ
อืม
SUV แล้วมันก็เป็นยุคใหม่แล้วเซ็ตมาดีจากโรงงานทั้งคันทั้งเกียร์ทั้งช่วงล่างทั้งอะไรมันมาค่อนข้างจะ match เลยนะครับเครื่องยนต์ก็ตัวใหม่ที่204ม้านี่ก็เหนือเฟือนะครับถือว่าขับได้ดีนะก็เผื่อใครสนใจก็ไปลองขับดูนะครับก่อนตัดสินใจซื้อถ้าเผื่อจะซื้อปิกอัพขับ2หรือขับ4ที่ body ใหม่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับก็ลองไปที่โชว์รูมกันไปลองขับดู
ก็ว่า แล้วนั่นก็คือ Test Drive ของเราในสัปดาห์นี้ครับ